אבל שחרור חטופינו בראש מעיינינו. ואני מקווה, מקווה מאוד, שנוכל לבשר משהו בעניין הזה, ואם לא נוכל היום, נבשר מחר, לא מוותרים.
นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลประกาศจะนำตัวประกันทั้งหมดทุกสัญชาติ
נכריע את מבקשי נפשנו,
ไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตแล้วกลับบ้านให้ได้
נשיב את כל חטופינו.
โดยที่เขาให้คำมั่นอย่างชัดเจนว่าหากอิสราเอลไม่ประสบความสำเร็จในการนำตัวประกันกลับมาในวันนี้ อย่างไรเสียในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไป อิสราเอลจะนำตัวประกันทุกคนออกมาจากฉนวนกาซาให้ได้ และจะไม่ปล่อยมือพวกเขาอย่างแน่นอน เนทันยาฮูกล่าวคำประกาศที่ดูฮึกเหิมของเขาต่อหน้าสาธารณชนที่มาร่วมงานวันเยรูซาเล็ม เนื่องในโอกาสครบรอบ 58 ปีนับตั้งแต่สงครามปี 1967 โดยที่เนทันยาฮูยังกล่าวด้วยว่าอิสราเอลยินดีที่จะตกลงหยุดยิงชั่วคราว เพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกัน แต่ยังย้ำในจุดยืนเดิมคือสงครามจะยุติอย่างสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อกลุ่มฮามาสทั้งหมดถูกกำจัดให้ออกไปจากฉนวนกาซา คำประกาศของเนทันยาฮูยังเกิดขึ้นหลังจากแหล่งข่าวปาเลสไตน์รายงานว่าคณะผู้ไกล่เกลี่ยเสนอการหยุดยิงเป็นเวลา 70 วัน เพื่อเปิดทางให้มีการปล่อยตัวประกัน 10 คนแลกกับนักโทษปาเลสไตน์ โดยที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีรายงานว่าฮามาสยอมรับข้อเสนอของสตีฟ วิตคอฟ ทูตพิเศษสหรัฐจากการแต่งตั้งของทรัมป์สำหรับการหยุดยิงในฉนวนกาซา แต่ทางฝั่งวิตคอฟมองว่าสิ่งที่ฮามาสยอมรับนั้นไม่ตรงกับข้อตกลงที่เขาได้เสนอไปก่อนหน้า คือการหยุดยิงและจะต้องมีการปล่อยตัวประกันเกิดขึ้นซึ่งวิตคอฟกล่าวว่าสิ่งที่ฮามาสทำเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง ทางนี้อิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตีหลายพื้นที่ทั่วฉนวนกาซาต่อ โดยที่อัลจาซีราเปิดเผยว่าตั้งแต่การโจมตีของอิสราเอลเมื่อวานนี้ทำให้มีประชาชนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 81 คนภายใน 1 คืน